รถด่วนขบวน 85 นะครับ เข้าสถานีบ้านโป่งตามเวลาครับ ได้ QSY หมายเลข 5230 นะครับทำขบวน ผู้โดยสารก็ หนาแน่น หนาแน่นเหมือนกันนะครับ มีเห็นยืนหลายคนเลยฮะ เบียดเขาคนแน่นเลยฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
แน่นเลยนะครับบนรถ
ฮะ
แน่นเลย
แน่นเลยใช่
<laughs>
อ๋อเขาเป็นลูกเรียนกัน
อ๋อ
ซุ้มใต้บ้านโป่งติดตั้งเรียบร้อย ขอว85ซุ้มใต้ล่าแผงกั้นเรียบร้อยเบี่ยงขวาเดินทางขึ้นครับ